ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ร่องมันเนี่ยจะสะอาดแล้วก็โล่งเตียนมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าต้นมันสำปะหลังเนี่ยมีการตัดแต่งกิ่งอย่างดีเลยนะคะ จะคัดไว้เฉพาะต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะเนี่ย ต้นสวยๆ ใบไม่เหี่ยว ใบไม่หงิก ใบไม่งอ ปลอดโรคใบด่าง ทำไมอยู่ดีๆ มันสำปะหลังเพิ่งจะอายุได้ประมาณ ห้า เดือน ทำไมต้องทำการถอน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอีและก็ลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะ ช่องที่มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังมาแบ่งปันทุกคนค่ะ และในคลิปนี้นะคะ อีกก็จะพาทุกคนมาดูต้นมันสำปะหลังสายพันธุ์อีเหลืองน้อย ช่วงนี้นะคะ ฝนตกถี่มากนะคะ ก็คือฝนตกถี่แบบนี้มันสำปะหลังไม่ชอบนะคะ ด้วยความที่เราปลูกในลักษณะดินที่เป็นดินทราย ซึ่งแปลงนี้ปกติมันจะสามารถอยู่ได้จนถึงขวบปีเลยนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้พายุเข้าแบบฝนตกแทบจะทุกวันเลย เอาไปต่อไม่ไหวค่ะ ต้นมันสำปะหลังไปต่อไม่ไหว บวกกับช่วงนี้นะคะ ราคาสองบาทเจ็ดสิบ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่อลังการมากๆเลยค่ะ สำหรับแถวบ้าน เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมันสำปะหลังมานะคะ ในหลายๆรอบปีเนี่ย ปีนี้แหละราคาสูง ก็เลยต้องมาทำการตัดต้นมันสำปะหลังค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ ตอนนี้คือหัวมันสำปะหลังยังไม่ได้เน่าเยอะนะคะ สาเหตุที่อีต้องบอกว่ายังไม่ได้เน่าเยอะก็คือว่า ลักษณะของต้นมันถ้ามันเน่าเนี่ยยอดมันจะเหี่ยวหมดแล้วนะคะ ใบมันก็จะทิ้งหมดเลย นี่คือลักษณะที่เราสังเกตได้ว่าหัวมันเน่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ก็คือว่ามันยังไม่เป็นอะไรนะคะ ส่วนใบของเขาก็ยังไม่ได้เหี่ยวมาก แต่ลักษณะดินตอนนี้คือมันหลวม ดินนี่ก็คือแบบ ดินอุ้มน้ำหมดแล้วค่ะทุกคน เนี่ยดินมันอุ้มน้ำหมดแล้วนะคะ ก็คือก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องทำการถอนตอนนี้แหละ ลักษณะลำต้นของน้องนะคะ อายุห้าเดือนเนี่ย เราสามารถที่จะตัดแล้วก็เอาไปทำท่อนพันธุ์ได้ประมาณหก อ่า ตรงนี้ได้ประมาณห้าท่อน ถ้าความยาวท่อนอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะตัดให้ท่อนสั้นกว่านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทุกคนก็จะอยู่ที่ อ่า ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนก็ได้เหมือนกันนะคะ การตัดอีกก็จะตัด ตัดเรียงๆไว้แบบนี้นะคะ เป็นกองๆไว้ ได้ค่ะ ไปค่ะ การตัดนะคะ ทุกคนมันก็เป็น เป็นขั้นตอนที่เรียกได้ว่า ตัดเสร็จเนี่ยเราอย่าตากแดดไว้นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตาใบมันจะเสียหาย ตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการมัดนะคะ มัดเพื่อที่จะเอาไปชำไว้ในร่มค่ะ ถ้าเราตัดแล้วก็ทิ้งไว้หลายแดดเนี่ย ตาใบมันสำปะหลังจะเสียหายนะคะ ทุกคนคะมันจะทำให้เราเนี่ยได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุด เวลาที่เราตัด มันก็จะคือสะดวกอะค่ะทุกคน เพราะเราไม่ต้องเลือกนะคะ เราตัดปุ๊บ เนี่ย เราจะได้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์เลย เวลาเราไปตัดท่อนเราก็ไม่ต้องเลือกท่อนทิ้งเยอะนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม ลำ ร่องนี่จะสะอาดมากนะคะ อีกก็แนะนำนะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่ อยากจะให้ร่องมันสำปะหลังสะอาดเนี่ยทุกคนคะจะต้องมีการแต่งกิ่งเพราะ การแต่งกิ่งมันไม่ได้มีผลอะไรกับการลงหัวของมันสำปะหลังนะสังเกตว่าแปลงนี้นะคะอายุห้าเดือน หัวมันสำปะหลังก็ดกนะคะไปวัดแป้งถ้าห้าเดือนจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอันนี้เฉพาะสายพันธุ์ อีเหลืองน้อยเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็มีทีมงานนะคะมาช่วยกันตัดตั้งหลายคนเลยค่ะ ตัดคนเดียวไม่ไหวนะคะเพราะว่าการตัดมันสำปะหลังเนี่ยมันต้องตัดมัดแล้วก็ขนนะคะ ซึ่งตาของเขาเนี่ย ก็ ถ้าทิ่มตัวนี่ก็คือช้ำไปทั้งตัวเลยนะคะนี่ก็คือมาเป็นขั้นตอนที่ลำบากมากๆเลยเอาละค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องลูกอีสาน Channel นะคะอีกก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปตัดต้นมันสำปะหลังก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
งานในไร่ก็จะยังไม่ได้เสร็จแต่เพียงเท่านี้นะ เราจะต้องทำการมัดแล้วก็ทอยออกจากไร่ค่ะ กว่าจะเสร็จในแต่ละวันนี้ก็เอาซะแบบเหงื่อท่วมตัวเลยค่ะ ระบมไปทั้งตัวเลยนะคะสำหรับงานตัดมันสำปะหลังเนี่ย เป็นอะไรที่อีทไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยถ้าเราไม่เก็บท่อนพันธุ์ไว้นะ
ซึ่งค่ะ
เราก็จะไม่มีท่อนพันธุ์ไว้ขยายในแปลงในปีต่อไปค่ะ ขนเสร็จนะคะ แผนกตัดก็ตั้งหน้าตั้งตารอ ตัดอยู่ที่นารอค่ะ เพราะว่าก็ต้องเตรียมปลูก และนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ยังตัดไม่เสร็จ แต่ว่าแปลงนี้เราจะเก็บไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้อีทจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงอีทจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศอยู่ในไร่มันสำปะหลังเรื่อยๆนะคะ ใครที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่อีทก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆค่ะ